สวัสดีครับ มาพบกับ Priknum Artist นะครับ วันนี้จะมาเสนอตอน แกะกล่อง นะครับ วันนี้เราจะมาแกะอะไรกันนะครับ วันนี้จะเป็นการ เปิดกล่อง กล้อง ที่กำลังได้รับความนิยมกันใน ปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งในระดับ entry level หรือระดับ professional นะครับ นั่นก็คือ กล้อง กล้อง EOS หกห้าศูนย์ ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับ Lens kit ตัวใหม่ของ Canon นะครับ คือ EF-S สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า IS STM นะครับ มาพูดถึงรหัสกล้องตัวนี้นะครับคำว่า EOS หกห้าศูนย์ ดี นี้จะใช้เฉพาะในโซนยุโรปและเอเชียนะครับ อื่นๆ ยกเว้นประเทศญี่ปุ่นและอเมริกานะครับ ในญี่ปุ่นเขาจะใช้ ชื่อว่า Canon EOS Kiss X หก ไอ นะครับ ส่วนในที่ประเทศอเมริกานั้นครับจะใช้คำว่า Canon T four i นะครับ ซึ่งแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่า ทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับ อาจจะยกเว้นที่ตัว label ที่ติดอยู่ด้านหน้าของกล้อง แค่นั้นแหละครับ อ่า อันนี้คือส่วนภายนอกนะครับ กล่องถ้าซื้อมาแล้วจะเป็นยังไง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษที่ ให้มามากกว่ากล้องตัว เก่านะครับ เราใช้คำว่ากล้องตัวเดิมสิ นั่นก็คือ สิ่งแรกเลยก็คือจอ Touch Screen นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะทำการสั่งการโฟกัส หรือเลือกเมนูต่างๆนะครับ ได้จากตัว จอภาพของกล้อง โดยตรงเลยนะครับ สิ่งที่สองก็คือ Hybrid ซี มอส นะครับ หรือเป็นเซนเซอร์แบบ Hybrid นะครับ ซึ่งตัวนี้มีข้อดีอย่างไรนะครับ ข้อดีของมันคือมันจะทำการ ผสมผสานนะครับ ระหว่างการโฟกัสสองแบบนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือเป็น Phase Detection นะครับ อย่างที่สองก็คือเป็น Contrast Detection นะครับ ซึ่งสองตัวนี้จะทำงานผสมผสานกัน เป็นอย่างดีนะครับ ในโหมด วิดีโอนะครับทำให้สามารถ ทำการโฟกัสได้อย่างลื่นไหลขึ้นนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใช้กับ Lens ตัว สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอส ซี เอ็ม นะครับ จะทำให้การโฟกัสนั้นมีความ smooth มากขึ้นนะครับ ไม่มีการกระตุกเหมือนเหมือนกล้อง DSLR ที่ถ่ายทำวิดีโอใน รุ่นก่อนๆนะครับ โอเค งั้นเรามาดูข้างในกันนะครับว่า ข้างในกล่องนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย พอเปิดมานะครับ ก็จะเจอสิ่งแรกคือทะแนม นี่คือ ใบรับประกันนะครับ พร้อมกับรายการผ่อน สิบ เดือนนะครับ อันนี้เราไม่ดูกันนะครับ เพราะว่าทุกคนอาจจะซื้อเงินสดหรือว่าอาจจะผ่อน แล้วแต่ กำลังทรัพย์ของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่า เราก็ได้มาเหมือนกันนะครับ คือกล่องนี้ ที่ประกอบไปด้วยนะครับ จะประกอบไปด้วยใบรับประกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยใบรับประกันกล้องนะครับหนึ่งใบ แล้วก็ใบ รับประกัน Lens นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังอีก อีกหนึ่งใบนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับ หากซื้อจากศูนย์ Canon จะได้รับการรับประกันตัวกล้อง หนึ่ง ปีนะครับ ส่วนตัว Lens หากมีการลงทะเบียนนะครับ จะเพิ่มเป็น สอง ปี โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ใน เว็บไซต์ของ Canon Thailand นะครับ ต่อไปนะครับ ในกล่องจะประกอบด้วย ซี ดี นะครับ แบ่งเป็น ซี ดี สอง แผ่นด้วยกัน แผ่นแรกคือเป็นแผ่น ซี ดี โปรแกรมนะครับ เป็น EOS Digital Solution Disc นะครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนี่คือเป็น EOS Digital Software Instruction Manual ก็คือคู่มือการใช้งานนะครับ ส่วนต่อไปจะประกอบด้วยเอกสารต่างๆนะครับ นั่นก็คือ อันนี้คือคู่มือที่เป็น หนังสือนะครับ อาจจะเป็น Pocket Book เล็กๆ ส่วนเล่มอื่นๆนี้ก็จะเป็นเอกสาร แนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Lens ที่ใช้งานได้มีอะไรบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ เช่น Flash หรือว่า Remote Control อะไรก็ตามนะครับ ต่อไปมาดูส่วนสำคัญกันภายใน กล่องด้านล่างนี่ครับ ประกอบด้วย Camera Strap หรือสายคล้องคอนะครับ ให้มาหนึ่งเส้นนะครับ แบตเตอรี่ charger นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น แอล ซี อี แปด อี ตัว E ที่ต่อท้ายนะครับ หมายถึงว่าเป็นรุ่นที่มีสายต่อนะครับ เป็นปลั๊กต่อพ่วง อย่างนี้นะครับ เป็นปลั๊กสองขา นะครับ ซึ่งบางประเทศนี้จะจะไม่มีสายอย่างนี้นะครับ จะสามารถที่จะเอา charger เนี่ย เปิดขาชาร์จขึ้นมา แล้วก็เสียบเข้าไปกับตัวปลั๊กไฟโดยตรงได้นะครับ แต่เมืองไทยจะเป็นแบบที่มีสายนะครับ แบตเตอรี่ครับผม แบตเตอรี่นะครับ รุ่น แอล พี อี แปด นะครับ อันเล็กๆ ซึ่งก็จะเหมือนกับรุ่นเก่า ก็คือรุ่น อของ Canon หกร้อย ดี หรือ ห้าห้าศูนย์ ดี นะครับ ก็ใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น สาย ยู เอส บี ครับผม ใช้โหลดข้อมูลจากกล้องสู่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัว Lens นะครับ สิบแปดร้อยสามสิบห้า IS STM นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน แล้วก็สุดท้าย ก็เป็นตัวกล้อง นะครับ อยู่ในนี้แพ็คมาอย่างดีนะครับ EOS หกห้าศูนย์ ดี นี่คือตัว Lens นะครับ สิบแปดร้อยสามสิบห้า IS STM นะครับ ก็รายละเอียดจะบอกว่า ตอนนี้อยู่ที่ focal length เท่าไหร่นะครับ มีตัว ตัวล็อกนะครับ ในกรณีที่ไม่ให้ซูมไหล นะครับ มีปุ่มปรับสองอย่างก็คือ หนึ่ง เป็นเป็นปุ่มนะครับ เลือก เอ เอฟ หรือว่า เอ็ม เอฟ นะครับ จะปรับโฟกัสแบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่าปรับเป็นแบบ manual นะครับ ส่วนปุ่มที่สองนี้ครับ เป็น stabilizer นะครับ ตัวกันสั่นจะให้มันทำงานหรือไม่นะครับ สามารถเลือกได้จากตัวตัว Lens นี้เลยนะครับ ต่อไป เรามาดูในส่วนของตัวกล้องกัน กล้อง EOS หกห้าศูนย์ ดี นะครับ นี่คือโดยรอบ นะครับ หน้าจอนะครับสามารถที่จะพับได้ปิดหมุนได้นะครับ เขาบอกว่าตัวตัวกล้องนี้นะครับ made in Japan นะครับแสดงว่าทำในญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัว Lens นะครับ เขียนไว้ข้างกล่องนะครับว่า made in ไต้หวันนะครับ คือทำในไต้หวันนั่นเอง นะครับ ก็ เท่านี้ครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปนะครับ เราจะมีการแนะนำการใช้งานนะครับ ว่าในกล้องตัวนี้สามารถใช้งาน อย่างไรได้บ้าง แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรนะครับ คอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ